สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาทอดไข่เจียวนะคะ เพื่อจะไปกินคู่กับแกงส้มมะรุมค่ะ แล้วมาดูหน้าตานะคะทอดไข่เจียว พี่ว่าโยถ่ายเองไม่มีใครมา ตอนนี้เอใส่กับก๊อฟเจียไม่มานะโอเคนะคะ หน้าตาน่าทานไหมล่ะคะเกียร์ไข่เจียวเข้ากันเข้ากันค่ะอย่าเพิ่งน้ำลายแตกนะคะ น่าทานมากสุกแล้วค่ะหอมมากน่ากินมากค่ะไข่เจียวทอดเสร็จแล้วนะคะ มากินคู่กับแกงมะรุมค่ะ มะรุมตักเป็นถ้วยอย่างนี้นะคะ อาจจะมีรสจัดเล็กน้อยเอ๋ แกงส้มต้องกินคู่ไข่เจียว อันนี้ขอบอกว่าการันตีว่าเข้ากันจริงๆข้าวเลยเหรอ อร่อยมา
เผ็ดมากดอก แต่มันอร่อย
อร่อย
แต่สำหรับก๊อฟเจี๊ยบก๊อฟเจี๊ยบคำเดียวแล้วก็จอดอ่ะ เพราะว่าก๊อฟเจี๊ยบ
สะดุ้งใช่ไหมครับ
กินเผ็ดไม่ได้
เผ็ดไม่ได้เนาะ
แต่ว่าอร่อย
แต่พูดตรงๆนะ
รสชาติ
มังสวิรัติทำได้ขนาดนี้ถือไว้ยกนิ้วให้
โอเคแล้วแหละ
ถือว่าอร่อยมาก
ก็ให้แม่อ่อนเผ็ดหน่อยพี่แกงเผ็ดไปเนาะ
ข้อเสียคือเผ็ดนอกนั้นผ่านหมดหล่อนเป็นคนทำไข่เจียวอร่อยนะ
ไข่เจียวเหรออ่ะฉันสวย
เราเป็นคนทำไข่เจียวอร่อย
โอเคโอเค
เพราะหล่อนใส่ใจลงไปด้วยใช่ไหม
ใส่ใจลงไปด้วยเพราะกินมังสวิรัติกัน เขาที่เข้าวันที่7แล้วเนาะเข้าย่างที่ 8แล้ว
พวกเจ็ด พรุ่งนี้พวกกับเจ๊บาโยทำกับข้าวให้เรากิน มังสวิรัติพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ขอเจ๊บาโยโชว์ฝีมือนิดนึงนะ
โอเค ได้
ส้มตำมังกับ ต้ม แกงผักลาวหรือว่าต้มแซ่บลาวก็ได้พรุ่งนี้
ต้องขอขอบคุณน้องแซมเลยเนาะที่มาให้ห้องนะแม่นแย่เลยไม่รู้ด่ารับหลังบอกว่า ไม่ค่อยกินหรอกอันนี้ช่วงชิมค่ะ
มันมัวแต่งกัน
เผ็ดแต่อร่อยพอกินได้
อร่อยจริงแต่ว่า เผ็ดแต่ว่า น้ำมูกไหลเลยอะ
อ่อนเผ็ดหน่อยนี่มากก็จะกำลังสวย นี่ถ้าเป็นแกงส้มแบบว่าไม่ใช่เป็นมังสวิรัติเนาะ
ภาคกลางนะ
แบบว่าเป็นมีปลาด้วยนะจะเข้มข้นเวอร์ จริงๆขนาดวายโยว่ากินเผ็ดได้นะ แต่ก็คือแบบเผ็ดจริงๆเผ็ดหูฉี่อ่ะ ผสมผนวกกับ แกงส้มมันร้อนนะเนาะแต่ร้อนเผ็ดแล้วคือแบบว่า หูดับอ่ะ ถ้าไม่เผ็ดนะน่าจะกินได้เยอะกว่านี้ ขอบอกว่าเผ็ดมากแต่อร่อยนะคะ การแทะมะรุมเนี่ยจะต้องแบบว่า แทะแบบนี้ค่ะเต็มที่หายอยากเลยแต่ว่าเสียดายเผ็ดไปนิดนึงเผ็ดมากเลยแหละ ไม่ค่ะเป็นมังสวิรัตินะถ้าเป็นแบบว่าถ้าไม่ใช่มังสวิรัติที่ต้องตำพริกแกงใส่ปลา ย่างไปด้วยหรือปลาแบบว่าปลาต้มไปด้วยนะจะเดินมาก อร่อย มะรุมนะคะ เราควรจะเลือกที่อ่อนๆนะคะ อย่าอ่อนมากแล้วก็อย่าแก่มาก เพราะว่าเวลาต้มเวลาแกงเนี่ยมันจะได้โอเค แล้วมะรุมเนี่ยช่วยในเรื่องหลายหลายเรื่องมาก ลองไปกด Google ดูนะคะ ไป search ดูว่ามะรุมช่วยอะไรได้บ้างนะคะ นี่ถ้าไม่ออกไม่กินมังเนาะ กินกับปลาทอดหรือปลาเค็มนะ เข้ากันเข้ากัน ค่ะ